ดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านด้วยนะครับ แล้วก็ท่านที่เข้ามาใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องอ้ายพาเพลินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ วันนี้นะครับก็มาอยู่ที่ EP ที่ 4 นะครับผมตามหาวัตถุมงคลให้กับ FC นะครับ อันนี้ก็ได้เห็นไปแล้วเนาะเป็นชุดเหรียญหน้ายักษ์นะครับ เป็นชุดประจำวันเกิดนะครับ ชุดนี้นะครับมี 7 เหรียญนะครับ รับพระ 7 เหรียญนะครับผม 7 เหรียญ7 สีนะครับ ก็เป็นรุ่นนี้นะครับผมวันนี้เป็นรุ่นนี้นะ อันนี้กล่องเหมือนโดนรอยกรีดนะครับผม เหมือนแกะซีนอะแต่ไม่เป็นไรเนาะข้างนอกกล่อง นี่นะ กล่อง วันนี้นะครับก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว รุ่นเหรียญรูปเหมือนนะครับ รุ่น5แชะนะครับผมรุ่น5แชะหลวงพ่อพัฒน์นะครับปุญญากาโม วัดห้วยด้วนนะครับนี่นะครับให้ดูกันรอบๆนะครับผมจะได้ดูเพื่อศึกษาไปด้วยกันเนาะอันนี้เหรียญก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมด้านหลังก็จะนี่นะครับ ก็จะเป็นกล่องตีแบนเป็นของเขาเลยนะครับ Made in Thailand นะครับ นี่นะครับเผื่อท่านใดไปสนามพระหรือตามท้องตลาดนะครับ เห็นรุ่น5แชะนะครับผมไม่ใช่เป็นกล่องนี้ก็พิจารณาก่อนนะครับผมให้พิจารณาก่อนช่วงนี้มิจฉาชีพเยอะนะครับ ช่วงนี้มิจฉาชีพเยอะ มาหลอกขายพระเก๊พระปลอมนะก็ต้องระวังด้วยเนาะการเช่าซื้อขายก็ลงทุนนิดนึงนะครับผมอย่าง FC ท่านนี้นะครับผมราคาเท่าไหนเท่านั้น อยากได้นะผมก็จัดให้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น FC จากอยุธยานะครับ พระนครศรีอยุธยานะครับผมจำไม่ผิดคลองงูหลวงหรือเปล่านะ มาเดี๋ยวเปิดกันเลยเพื่อไม่การเสียเวลานะครับ รุ่น5แชะนะครับ ผมก็เพิ่งเห็นครั้งแรกนะครับ ก็เห็นพร้อมๆกันนี่นะครับ ขออนุญาตเปิดนะครับผม ปั๊บ นี่นะครับผม กำลังแรงเลยนะรุ่นนี้ โอ้โห บอกตรงนะผม ไม่มีปัญญาจับ <laughs> ไม่มีปัญญาจับ FC ผมก็ สุดๆอ่ะ ขอบนี่จะเป็นลุงๆนะผมไม่แน่ใจว่า เป็นทุกเหรียญเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้ข้อมูลเลยนะอันนี้มาเปิดพร้อมๆกัน ขอบเหรียญก็จะเป็นลักษณะลุงๆนี่นะครับ สวยงามครับ สวยงาม จากกรณีของลูกค้าของ FC พระนครศรีอยุธยานะครับผม ผมก็ลืมไปแล้วว่าอยู่แถวไหนเนาะเอาแค่จังหวัดพอนะครับผม นี่นะครับให้ดูเหรียญนะครับ นี่นะครับผม ชัดเจนครับผมชัดเจนนะ เลขเลี้ยงถอยหลังด้วยนะครับ210นะครับผม210อันนี้จะเป็นรุ่น5แชะนะครับผม นี่นะครับ ตอนแรกผมคิดว่าจมูกแตะนะที่ไหนได้จมูกรุ่นนี้ ทำแบบจมูกแบบ มนๆนะครับผม ทำแบบมนๆนะครับ เส้น ค่อนข้างชัดเจนละเอียดนะครับผม โอ้โหผมก็เพิ่งจับครั้งแรกนะตอนแรกผมคิดว่าเป็นเหรียญเล็กนะแต่พอได้มาสัมผัสจริงเหรียญใหญ่ เหรียญใหญ่เหมือนกันนะครับ เหรียญใหญ่เหมือนกัน นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ในกล่อง สภาพกล่องนี่นะครับ นี่นะครับแต่กล่องมีตำหนิหน่อยนะครับผม กล่องมีตำหนิหน่อย แต่ไม่เป็นไรนะขออย่าเหรียญเป็นตำหนิแล้วกัน อันนี้ก็จะเป็นเนื้อนวะนะครับผมเนื้อนวะ รองเนื้อเงินนะครับผมรองเนื้อเงินนะครับ สวยนะ ลงลุงยงยานี่ใช้ได้เลย สวยจริงสวยจริง อันนี้ก็จะเป็นเนื้อนวะนะครับผม ราคาตอนนี้ก็ เท่าไหร่ล่ะ น่าจะอยู่ที่ 2,000 ปลายๆนะครับผม หรือ 3,000 นะครับถ้าเกิดอยู่มือใหญ่เซียนใหญ่หน่อยก็ 3,000 บวกๆนะครับผม 3,000 บวกๆนะแล้วก็เลขเรียงด้วย เลขเรียงนะ เรียงถอยหลังนะครับ210นะครับผม210 ถ้าเลขหลักเดียวก็ 3,000 ขึ้น เกือบ 4,000 นะครับผม นี่นะครับ นี่อันนี้ของ FC นะครับผมก็ปิดชุดนี้ไป นี่ FC ก็ปิดชุดนี้ไปนะครับ เหรียญหน้ายักษ์นะครับผม เหลืออีกชุดเดียวนะเหลือชุดเดียวนะครับผมท่านใดรีบรีบเลยนะครับ พระกำลังขึ้นนะครับพระกำลังขึ้น ช่วงนี้เริ่มปลุกเสกมาใหม่เนาะพระก็เลยขึ้น รุ่นเก่าๆก็จะขึ้น กันนะครับผมก็เก็บแต่เหรียญสวยๆเนาะ วันนี้ผมก็มารีวิว เหรียญรูปเหมือนนะครับรุ่น5แชะนะครับผมก็ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยว ติดตามตอนต่อไปนะครับกับ EP ที่ 5 นะครับผม น่าจะเข้าพรุ่งนี้นะครับผมเดี๋ยวผมก็จะมารีวิวให้ว่าจะเป็นรุ่นอะไรกดติดตามเลยนะครับผมกดติดตามเลย โอเคนะครับวันนี้ก็ขอกราบสวัสดีครับ